สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ วันนี้พาคุณแม่วงเดือนกับอ้วนเหลือนะคะ มาเป็นช้างแดงนะคะ อยู่ในป่าค่ะ ช้างแดงในตำนานนะคะ <laughs> แดงนะคะนี่ แป้งสีแดงนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ อยู่บริเวณป่าข้างๆหมู่บ้านของเรานี่แหละค่ะ พาเขามาเดินออกกำลังกายนะคะ มาผ่อนคลายนะคะ ให้เขาได้ ปล่อยให้เขาได้เป็นอิสระนะคะ คือกิจวัตรประจำวันของอ้วนเหลือแล้วก็คุณแม่วงเดือนนะคะ อ้วนมีความสุขใหญ่เลยดู อุ้ยดากออก แม่ก็จกดากลูกนะคะ <laughs> ลูกนอนปุ๊บนางก็จะให้ลูกอยู่ใต้ท้องอย่างนี้นะคะนี่ เพื่อความปลอดภัยใช่ไหมคะคุณแม่ดูอ้วน อ้วนก็เล่นอย่างสนุกสนานนะคะ ถึงอ้วนจะไม่มีเพื่อนนะคะ อ้วนก็มีความสุขในแบบของอ้วนค่ะเดินวนมากินต้นไผ่นะคะ ยอดใบไผ่ค่ะ ยอดใบไผ่ก็ไม่ค่อยจะมียอดแล้วนะคะ มันแห้งๆแล้งๆเนาะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ช้างเรานะคะ ที่มากินก็ช้างบริเวณแถวนี้นะคะ ก็มากินได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช้างไหนเชือกไหนก็มากินได้เหมือนกันค่ะ เล่นดินนะคะ แม่วงเดือนชอบเลยนะคะนี่ปะแป้งกันใหญ่เลยนะคะ แป้งแดง <laughs> แป้งสีแดงนะคะ สีชานมเย็น โอ้ย หิวชานมจังเลย บรรยากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ ได้อยู่ วันนี้ก็น่าจะได้อยู่นานอยู่นะคะ ก็น่าจะให้เขาได้เดินนานอยู่นะคะ ดูแล้วเนาะ ดูอ้วน เห็นแต่งาสีขาวๆ อุ้ยอุ้ย แม่หนีจากแล้วอ้วน รีบลุกสิลูก ดู ลุก ลุก <laughs> ลุกไม่ไหว เน่ โชงา อุ้ย หล่อจังเลย โชงานะคะ โชงาสีขาวนะคะ บุญเหลือ เขาก็มีความสุขในแบบของเขานะคะ กินอิ่มนอนหลับค่ะ ใช้ชีวิตแบบอิสระผ่อนคลายนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ ก็จะเป็นช้างที่ร่าเริงนะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ ไม่เจ็บไม่ป่วยบ่อยนะคะ มันก็มีข้อดีนะคะ เดี๋ยวโตขึ้นอีกหน่อยในวัยที่เขาต้องห่างจากแม่เดี๋ยวเขาก็มีเพื่อนเองนั่นแหละค่ะ ได้รับไออุ่นจากแม่แบบเต็มๆนะคะ ถึงเวลาต้องแยกก็เขาก็จะมีชีวิตของเขานะคะ ในแบบของเขาที่เป็นวัยรุ่นนะคะ นี้พามาเดินมาอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้ แม่วงเดือนนางได้กลิ่นช้างตัวผู้ค่ะ นางก็จะมีอาการอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่า คึกเนาะ เขากล้านะคะ ได้กลิ่นช้างตัวผู้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ไม่ได้ กลัวอะไรนะคะ คือ เอ้ย ก็ มีความคึกคะนองอะค่ะ ดูอ้วน อ้วนเดินไปไหนละ อ้วน ไม่เป็นไรนะคะ ก็ปล่อยเขา เขาก็ ไม่คิดที่ว่าจะหนีเนาะ ก็ให้ความร่วมมือพี่ควานอยู่นะคะ ก็ ชอบ ถ้าให้ชอบให้พี่ควานปล่อยแบบนี้ก็ต้อง ห้ามดื้อค่ะ ห้ามซน ห้ามคิดที่จะดื้อ จะหนี จะอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ไปไหนมาไหนด้วยกันง่ายขึ้นนะคะ ดูอ้วน อันนี้ก็คึกเหมือนกันนะคะนี่ เจ้าอ้วนของเราก็คึกนะคะ จะขึ้นอย่างเดียวเลย ปิกาจูน้อยเนี่ย เสียงรถ วัยรุ่นเยอะนะคะแถวนี้ เสียงรถ เราช้างป่าของเราไม่ตื่นเสียงรถแบบนี้นะคะ ช้างป่าของเราจะตื่นเสียงรถบิ๊กไบค์อย่างเดียวนะคะ อันนี้ที่ต้องระวังนะคะ ถ้าได้ยินเสียงมาแต่ไกลนี่ต้องรีบไปใกล้ๆนางเลยนะคะ คุณแม่วงเดือน ไม่งั้นนางจะ หนีได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นนิสัยของนางค่ะ ดูอ้วน หาที่ขึ้นไม่ได้ ดูโชว์ปิกาจู ว้าย ปิกาจูตรงเต็งเลย เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนมุมถ่ายทางนู้นนะคะ มันจะสว่างหน่อยเนาะ นี่นะคะ เปลี่ยนแม่ควานมาเปลี่ยนมุมถ่ายทางนี้นะคะ เมื่อกี้มันมืดๆ มันย้อนแสงนะคะ ก็มาถ่ายทางด้านนี้ก็จะชัดยิ่งขึ้นนะคะ เอ้ย แม่หนี แม่หันดากหนีก็ยังวนๆอยู่นะคะนี่ บุญเหลือ อ้วน คึกจังเลย โตเป็นบ่าวแล้วบ่ ดูปิกาจูห้อย ปิกาจูน้อย ว้าย ปิดไว้นอนบนเรือ ดูนะคะ ปิกาจูตรงเต็งเลย โอ้ย เอ้ยหนอ เด็กดื้อนะคะ เด็กดื้อ เดินวนนะคะ กล้ามากนะคะเนี่ย คึกเหมือนกันนะคะ นี่บนเรือนี่คึกคึก จะเดินไปไหนอีก <laughs> เดินไปเดินมา <laughs> จ้าก็เป็นอีหยังนะคะ โอ้ ไม่รู้จะเดินหาอะไรได้นี่ เดินแบบว่าหาจังหวะที่จะขึ้นแม่นะคะนี่ อ้าว หนึ่ง สอง ฮึบ หนึ่ง สอง <laughs> เอ้ยเนาะ คุณแม่วงเดือนนะคะ นางที่นางไป ทับมานะคะ ที่ควานไม้พาไปทับนะคะ ก็ได้ประมาณ5เดือนแล้ว แล้วก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่านางจะ มีน้องให้บุญเหลือหรือเปล่านะคะ รอให้ชัวร์กว่านี้ก่อน แต่แนวโน้มที่ว่าจะมีก็มีเยอะนะคะ วันนั้นคุณหมออลงกรณ์มาก็ลองถามดูคุณหมอว่า มีแนวโน้มที่จะตั้งครรภ์สูงนะคะ เราก็ต้องรอดูต่อไปเนาะ ยังไม่กล้าการันตีว่ามีเบบีจริงหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันไปนะคะ คุณแม่วงเดือนนะคะ ดูอ้วน เดี๋ยวไปทางโน้นดีกว่านะคะ ให้เขาไปถูต้นไม้ด้วยนะคะ มานั่งแอบส่องอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เขาได้ถูต้นไม้ดูว่าเขาจะถูไหมนะคะ อันนี้ต้นที่ เคยพาคุณแม่วงเดือนกับอ้วนมานั่นแหละค่ะ ดูอ้วนคัน อ้วนถูก่อนแล้วนะคะ คุณแม่วงเดือนนางยัง ข้องใจกับกลิ่นช้างตัวผู้เมื่อกี้อยู่นะคะ ที่นางได้กลิ่นจากดินเนาะ ก็ช้างก็จะมีปฏิกิริยาอย่างนี้แหละค่ะ คือว่านางคึกนางกล้าขึ้นนะคะ นิสัยนางก็ เปลี่ยนเยอะเลยค่ะ แต่ว่าควานไม้ยังไม่อยากให้พูดนะคะว่านางตั้งครรภ์หรือเปล่านะคะ เราก็ต้องรอลุ้นกันดูยาวๆนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แม่ควานพ่อควานด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บุญเหลือคุณแม่วงเดือนด้วย รอดูกันต่อไปนะคะว่า อ้วนของเราจะมีน้องไหม จะมีเบบีออกมาเล่นด้วยหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าคุณแม่วงเดือนตั้งครรภ์จริงๆนี่ก็ ระยะเวลาประมาณกี่ปี 2 ปีหรือเปล่า อันนี้แม่ควานไม่แน่ใจนะคะ แม่ควานก็ไม่ได้ศึกษามาเนาะ แต่ก็น่าจะนานนะคะ ก็อยู่รอชมกันไปนานๆนะคะ รอดูกันไปว่าคุณแม่วงเดือนจะมีเบบีจริงหรือเปล่า ดูอ้วน ไอ้หนุ่มงายาว ตอนนี้ก็ดูคุณแม่วงเดือนกับอ้วนเหลือกันไปก่อนนะคะ แม่ลูกสายธรรมชาตินะคะ อยู่แต่กับธรรมชาติกับป่า กับเขาลงทุ่งบ้างลงน้ำบ้างแล้วแต่นะคะ ในแต่ละวันนะคะ เป็นช้างที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ก็น่าจะมีใครเหมือนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราก็จะวนเวียนอยู่แต่แบบนี้นะคะ ไม่ได้ไปพบปะ เพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่เฉพาะแต่กับเราอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็มีความสุขนะคะ ไม่เครียดค่ะ เดี๋ยวแม่ควานจะไปถ่ายมุมทางด้านโน้นอีกนะคะ นี่ให้ดูด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายมุมทางด้านหลังนะคะ จะสว่างกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ <laughs> มาถ่ายทางด้านหลังก็จะเห็นแต่ดากนะคะ สามัคคีหันดากนะคะ เมื่อกี้ไปถ่ายด้านหน้ามาแล้วเนาะ อันนี้ก็ถ่ายด้านหลังนะคะ สามัคคีหันดาก ดากใครเนาะใหญ่ๆเนี่ย เอ้ย ดูทางขา ทางขาทำไมคะบุญเหลือ เดี๋ยวหลังจากเสร็จจากตรงนี้ให้เขาถูเสร็จแล้วอะไรแล้วนะคะ เราก็จะพากลับโรงช้างเลยนะคะ ไปอาบน้ำพักผ่อนนะคะ กิจวัตรประจำวันของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็รอติดตามรับชมดูกันนะคะว่าเราจะพาอ้วนเหลือกับคุณแม่วงเดือนไปที่ไหนกันนะคะ นั่งแล้วครับ เอ้ยคันอะถูถูหน่อยลูกอะถูถูถูผมคัน แม่วงเดือนยังข้องใจอยู่นะคะ ยังข้องใจกับกลิ่นตัวผู้อยู่เลย <laughs> ปกตินางจะถูอย่างคึกคะนองเลยนะคะ นางช้างเป็นช้างที่ชอบถูต้นไม้ชอบเล่นดินนะคะคุณแม่วงเดือน วันนี้ได้กลิ่นผู้บ่าวก็เลย มีอาการชะงักนิดนึงนะคะ ร่มรื่นนะคะ แถวนี้ร่มรื่นมากเลยนะคะ บริเวณข้างหลังวัดป่าอาเจียงของเรานี่แหละค่ะ ต้นไม้เยอะนะคะ มีแต่ป่าเลยค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรให้กินแล้วนะคะ เพราะว่าแห้งแล้งค่ะ ฝนไม่ตกนะคะ ทำให้ยอดไม้ยอดใบไผ่เนี่ย มันไม่ดกขึ้นนะคะ มันจะมีแต่จะทำให้ต้นไม้ตายนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรให้ช้างกิน แต่ว่าเราเน้นพาเขามาเดินเล่นมาออกกำลังกายนะคะ มาผ่อนคลายคลายเครียดกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูขัน เอ้า อ้าว ถูใหญ่เลยระวังนะคะ ระวัง ระวังหนังถลอกเด้อ อะถูถูเร็ว อะถู อ้วนก็เป็นช้างที่โตสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็รอดูต่อไปว่า ช่วงเวลาไหนที่จะได้แยกกับแม่แบบจริงๆจังๆสักทีนะคะ ก็รอติดตามนะคะ วันนี้แม่ควานไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ